สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ EP 2 นะคะวันนี้น้องผึ้งสิพามาสาปลาพี่น้องค่ะอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ เป็นบ้านสวนของเพื่อนแม่ฝนเองนะคะ บรรยากาศดีมาก ดีแบบดีอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะพาดูนะคะ เป็นไร่นาแบบนี้เลย เป็นทุ่งนาแบบนี้เลยนะคะ คลิปที่แล้วน้องผึ้งว่าสิพามาสาปลานะคะ นี่ก็ถึงที่ที่เราจะมาแล้ว และนี่คือรถที่เรานั่งมานะคะ นี่ คลอง น้ำพี่น้องค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาลงสิเธอ เกรงใจสีเล็บกูเลยเนาะ
<laughs> และนี่ คือบ่อปลา
นี่เขาเอิ้นบวกเขาไม่ได้เอิ้นบ่อ
<laughs>
เมื่อวานเนี่ยน้ำมันไหลกว่านี้เนาะ มันสูบมันไหลแลนลุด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 ลงมา
คนน้อยพี่น้องค่ะ คนน้อย <laughs> ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคุณมาทำอะไรคะ
วุ่น กำแพงหันก็มีลม
คุณมาทำอะไรที่นี่
บ่ มือว่าน
ฮะ
บ่บวกนี้
มือว่านนี่
คุณพอสคะ คุณมาทำอะไรที่นี่คะ
มึงสูบบวกนี้พามึงสูบมึงนั่นกันยังไง
อ๋อตอนนี้ลองมึงซื่อ
ดาราหนุ่มไม่ให้การสัมภาษณ์มีการเดินหนีออกจากวงสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งเขาก็เดินไปเล่นกับเพื่อนของเขา โอ้ เขากำลังสื่อสารกับเพื่อนนะคะ ว่าโยโยโย โยโย
ปูตัวใหญ่ๆใส่ตำบักหุ่งแซ่บ
และแล้วเพื่อนเขา
อ๋อ
พอจะไปตามหาหมาด้วยลูก
ก็ จะพาเขาลงบ่อน้ำ
สะอ่อนไข่มัน
อย่านะ มันงับเอาลูก
สะอ่อนไข่หำหมา
งานตรงนี้
<laughs> ฉันคิดว่าหม่ำชัยภูมิ
คิดว่าหม่ำแกงคอด
ๆ
เป็นตะมกแซ่บอยู่ได้ล่ะหำเพิ่นก็ได้
นั่น เพิ่นสิพาไปเฮ็ดบวกนั่น
ฮะ
สิพาไปเอาหมวกนั่นหมวกนี่สูบมาว่านนี่
ว่ะ
ดีอยู่ตัวบางหันแดดเป็นเปียงอยู่เนาะ
เออเพิ่นลองมือซื่อ หมวกพุ่นหลาย
<laughs>
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
พี่น้องคะมีผู้ใดอยากกินหม่ำชัยภูมิบ่พี่น้องคะ
พี่อาจปูก็เอานะ
<laughs> นี่นะคะของดีเมืองชัยภูมิ นั่นก็คือ หม่ำชัยภูมิ
ปลาช่อนตัวเมื่อวานนี่ละมั้งเอาเมื่อวานนี่เอาไปหมดแล้วนี่
<laughs> บ่อนี้เราทำการ
เอาหมดแล้วเมื่อวานนี่ปลาช่อนน่ะ
สระไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อวาน สระปลาบ่อนี้ไปแล้วนะคะมื้อนี้มาเบิงอีกใหม่ซื่อๆฮู้
นี่ดิมา
ได้แล้วหนึ่งตัว
เพิ่นมื้อนั้นเพิ่นมาฉีดยาให้ซื้อเพิ่นยังได้ปลานิลสองตัว
เฮ้ย มานี่ มึงมันเอามือไปจกรถแล้วพุ่นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
คือบ่อัน
ยาลูกมันดำ
คือบ่เอาสวิงให้เราหน่อยหนึ่ง
โอ้ยเขามักจับมือเป่า มือนั่นเขายังบอกนอนตะแคงจับเอาเลย
ค่ะเนาะโอ้
อืม เพิ่น
No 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 no
โอ้นั่นนั่นนั่น
มา
เพิ่นมาฉีดยาเขาเพิ่นได้ปลานิลไปสองตัว
ดูอาพึ่งทำอะไรเนี่ย
นี่เรานอนตะแคงจับเอาเลยนะเพิ่นว่า
เออ
เว้าสู่อ้ายเพิ่นฟังอ้ายเพิ่นหัวไหล
เขาแล้วก็ดี
เอามันไปไหนแล้วล่ะเธอ
ไม่ต้องสูบน้ำอะไรเยอะๆข้าวด้วยนะ
เฮ้ย เอาสวิงที่อาบมันจะได้เนี่ย
บ่ปลาช่อนมันต้องงมเอามันจมขี้ตม
เฮ้ย จ้า
เอาเมื่อกี้ไปไหนละปูอ่ะ
จ้าหรือยัง จ้ายัง จ้าก่อนเร็ว จ้าก่อน เออ นี่นะคะ เราพากันมานั่ง ปลาในบ่อ ไหน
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 เดี๋ยวยัง
อู้
ว่าหน่อยก็นี่มันบ้านในตั้งหลายเนี่ย
ไหน
โอ้
อู้
มึงดูตัวบักไง
ปลาช่อน
โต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  เพราะว่าปลาเข็งกะ
เบิ่งสู้ดูก่อน
นี่แม่
หลายเด้
น้องนี่หมู่บ้าน
น้องนี่แหละเมื่อวาน
เอ้ย เอ้ย มันจะตก
น้องนี่แหละเมื่อวาน
แบบ จะได้ค่ะ
มันจะกิ้งลงไป มันจะกิ้งลงไป
โทรศัพท์ก่อนเพิร์ดนั่งอยู่กับอาพึ่งสิ
เบิงเบิงมันสียางลงไปคุณ
นั่งอยู่กับอาพึ่ง
น้องนี่ก็ที่คิดว่ามันสิได้หลายปานนี้
เนาะซ้ำเข้าขังไว้ตัวนั้น
บัดนี้ต้นน้องสิหาสิเขาไปสูบปลาเก๋งสิหลาย
พอ
กันว่าติ
ไปจมโคกน้ำเก่งที่ตมเก่งปลาเก่งกับพอน่ะ
แล้วบางเขาไปว่ามันยังมี
<laughs> นี่คือแก๊งลูกมือนะคะ ลูกมือแต่ละคน
เอา
อ้าว อ้าว
ไปนั่งกับ
มันก็สวิงไปดักมันให้อยู่
เอามือนึงแลนเขาในพกเสือตัวอุ้มเอาเลย
เย้จ้าจ้าโอ้หมอ จ้าจ้า
เขาบ่มือมาสูบกับโตนบ่แม่นบ่ ที่ป่ามันแลนเขาในเสือ นี่แหละตอนมาสูบแค่แรกหนูบ่ฮู้ว่ามันเลิกปานใดเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะตก
ไปแกว่ง
รีบลง
น้ำ
อา
ไปหนูสไลด์ลงนี่หนู
นี่นะคะ
เอาสวิงไปแกว่งไม่ใช่มันเห็นเยอะอยู่
ใจหายเบิด
ลองแกว่งดูเผื่อมันได้ นั่นไงเห็นแต่หลังมันน่ะ
นั่นน่ะหลังมัน
เห็นแต่หลังมันเอาสวิงไปแกว่งโยนสวิงให้เล่าน่ะนั่นน่ะ
นั่นน่ะ ใส่บ่เป็นค่ะ ขนาดสูบเมื่อวานนี่เนี่ย บุญน้ำปูปูปูเธอ
ปูจ๋าปูจ๋า
นี่
แป้งลูกแป้ง
เอามานี่ ไปใส่ แล้วมันก็ถึงแต่เธอมาจับให้ดู
เราเจอปู เจอปู
หมาไปจัก
เอ้า
เอาพี่
นี่ไก่อีปู
นั่นนะปูเธอลงไปจับปูให้นะ
ตัวบักง่าย
นี่อาร์ต
นี่กระป
จับปูใหู้แน่ นี่อ่ะไตโกโก้อยู่หั่นเด้
ปู
นั่นน่ะ
ปูนาคาเก
เอาน้ำบุญบอกว่าแม่นสาวเนาะ
โอ้ยฝนมาแล้วนะ
โอ้ยปลาจะได้ สั่งมันเถอะ
ฝนมาแล้ว ไม่ฝนดีด้วย
ไอ้เสียเอาท่อไปสูบพุ่น
ไปเดี๋ยวก็ไปเลย
ลากไป ว่าเขาแห้งหลายคืออย่างนี้เขาจับนี่บ่ตีงเลยแล้วเขาลากตุลุยตุลุยไปง่ายๆตัว
พอด พอด
พอด
ไปอีกบ่อหนึ่ง
เธออย่าโดดนะ
ไปขึ้นรถ
เราจะเดินไปฮะ
เออ เออ
ปาดปีกล้วยพี่น้องขาเบิ่งลม ลมเย็นดีหลาย ลมเย็นดีถึงแบบว่า บรรยากาศดีมาก <laughs> ไปเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ทีนี้จะไปจับแบบจริงๆจังๆที่บ่อที่เราตั้งใจจะไปแล้วนะคะบ่อนี่แบบว่าเพิ่นเอาตั้งแต่มื้อวานแล้วมื้อนี้ก็เลยบ่มีนะคะ เราจะไปดูอีกบ่อหนึ่งนะคะ ที่ตั้งใจจะมาเอาวันนี้จริงๆนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ EP หน้านะคะ
น้ำปลา
ฝน